วันนี้นะฮะบอลจะพาไปกินข้าวหมูกระเทียมที่อร่อยที่สุดในโลก หมูกระเทียมอร่อยที่สุดในโลกป่ะ
เออแต่เด็กก็ชอบกันอ่ะ
เด็กเทพเด็กเทพลุง เด็กมาลงกันนะ
เด็กเทพอ่ะ กินแม่ม.1 เลยอะฮะ สวัสดีครับตอนนี้นะฮะอยู่กับบอลในรายการอร่อยบอกต่ออีกเช่นเคยครับวันนี้นะฮะบอลจะพาไปกินข้าวหมูกระเทียมที่อร่อยที่สุดในโลก
อร่อยที่สุดอีกแล้วเหรอ
ใช่ร้านเขาเนี่ยออกจะลึกลับนิดนึงตอนนี้เราอยู่ซอยมังกรแถวแถววงเวียน
ไหนก่อน
22 ซึ่งร้านเนี่ยนะฮะชื่อร้านลุงเทพศิรินทร์หมูกระเทียมอร่อยที่สุดในโลกชื่อยาวขนาดนี้เลยไม่ได้โกหกชื่ออย่างนี้เลยเห็นไหมดู
อยาก
เห็นไหม บอลเห็นร้านนี้มาจากเพจ Facebook เพจหนึ่งซึ่งแบบเขาบอกว่าหมูกระเทียมอร่อยที่สุดในโลกบอลไม่แน่ใจว่าหมูกระเทียมที่อร่อยที่สุดในโลกเนี่ยชื่อร้านหรือว่ามันอร่อยที่สุดในโลกจริงๆแล้วก็ลุงเทพศิรินทร์เนี่ยไม่รู้ว่าลุงจบจากเทพศิรินทร์หรือว่าตั้งชื่อเพราะว่าใกล้โรงเรียนแต่ลุงอ่ะชื่อลุงหม่อมเดี๋ยวเราเดินเข้าไปตรงนี้นิดนึงแล้วก็เลี้ยวเข้าไปตรงนี้มีคอนโดอยู่ตามบอลมาเลยครับไป ร้านอยู่ไหนนะ
ใช่เปล่าใช่ที่นี่เปล่า
ดูเหมือนไม่ใช่เลยว่ะ นี่ป่ะใช่ใช่บอลเคยเห็นหน้าร้านนี่ เจอลุงพอดีเลยลุงนั่งอยู่สวัสดีครับลุง
สวัสดีครับ
ลุงหม่อมนี่เราอยู่กับลุงหม่อมนะฮะ ลุงตั้งชื่อร้านเองเลยไหมครับเนี่ย
ไม่มีเด็กมันเรียกนะร้านมีชื่อที่ไหนนะไม่มี
ไม่มีแล้วลุงเทพศิรินทร์คือลุงไม่ได้จบเทพศิรินทร์
ลุง ไม่ได้จบไม่ได้จบอ่ะขายเด็กเทพ
อ๋อ ขายเด็กเทพโดยเฉพาะเลย
ขาย
ปีนี้ลุงเท่าไหร่แล้วครับอายุ
70 กว่า 76
76เพราะว่าขายมา
ขายมานานยังคะลุง
ขายมาตั้งแต่ปีหนึ่งนะ
เออ
ขายดีไหมฮะช่วงนี้เป็นกระแสเลยนะลุง
ไม่มันไม่ได้เด็ก เด็กเด็กจะกินแต่หมูน้ำมันหอยทอดผู้ใหญ่ก็ยำแกงป่าอะไรพวกเนี้ย มันไม่ได้หมูกระเทียมอย่างเดียว
อ๋อแต่ว่าหมูกระเทียมอร่อยที่สุดในโลกป่ะ
อืม
เออแต่เด็กก็ชอบกันอ่ะ
เด็กเทพเด็กเทพลุง เด็กมาลงกันนะลุงไม่ได้รู้เรื่อง
ชอบผู้ใหญ่อ่ะ
นี่เรามาดูรายการอาหารร้านลุงกับป้าอันนี้ยังไม่เปลี่ยนชื่อนะต้องเปลี่ยนเป็น ลุงเทพศิรินทร์ข้าวหมูกระเทียมอร่อยที่สุดในโลกนี่ชื่อร้านเพราะว่า
เนี่ยลุงกับป้า
search Google Map มาเจอแบบนั้นข้าวส่วนมากก็จะแยกเป็น กระเพศพูดอะไรเนี่ยกระเพราแล้วก็มีข้าวผัดก๋วยเตี๋ยวผัดต่างๆประเภททอดต้มมีหมดเลยพูดง่ายๆคืออารมณ์อาหารตามสั่งทั่วไปแต่ว่าที่ต้องสั่งเลยคือหมูทอดกระเทียมกับไก่ทอดกระเทียมเดี๋ยวสั่ง2เมนูนี้มาชิมก่อนใส่ไข่ดาวด้วย สั่งเลยแล้วกันครับลุงเอาข้าวหมูทอดกระเทียม1แล้วก็ข้าวไก่ทอดกระเทียม1ใส่ไข่ดาวทั้ง2อันเลยครับครับ
นะป้าไก่ทอดกับหมูทอดไข่ดาว
อ๋อปกติป้าจะเป็นคนทำ
ป้ามันทำหมดอะ
อ๋อ
คุยกับ
แล้วก่อนหน้านี้ลุงทำมา
ลุงไม่เคยทำเลย
ลุงไม่เคยทำ
แต่ก่อนนี้สมัยเพื่อนเธอนะ ลุงเนี่ยเป็นคนไล่7 โมง8 โมงมันยังไม่เข้าเรียนกันเลย ลุงก็คอยโทรไปบอก
ดูเป็นสาย
ดูเป็นสาย
เด็กมันบอกเฮ้ยทำไมอาจารย์รู้อ่ะมันจะไปตีกันที่ไหนอาจารย์ไปดักคอยก่อนนะ
ครับ
ความลับเปิดเผย
ความลับเปิดเผยเด็กนักเรียนที่เคยมาโดดเรียนมากินร้านลุงอย่าโกรธลุงนะฮะ เข้าไปคุยกับคุณป้าดีกว่าไปดูแบบว่า ทอดหมูกระเทียมคนเบื้องหลังนี่
ทุกคนเข้าใจว่าลุงเป็นคนทำ
ไม่ใช่ไม่ใช่ป้า
เหมือนปกติอ่ะเขาจะตั้งน้ำมันให้ร้อนก่อนป่ะแล้วค่อยใส่แต่นี้คือเหมือนตั้งไว้เลยแล้วก็ผัด
เพราะว่าบางคนก็ชอบหวานแต่ป้าเนี่ยอยากให้เด็กกินกระเทียมมันมีไอ้นั่นดีมันมีประโยชน์ไง
ประโยชน์ ครับ
แต่ป้าจะมาให้เด็กเทพศิรินทร์เนี่ยชอบกินให้กินกระเทียมกันให้หมด
อ๋อ
เพราะว่ามันมีประโยชน์เพราะเด็กชอบกินหวานก็บอกที่อื่นมันจะหวานหมดไงแต่ป้านี่ใส่กระเทียมอย่างเดียวจะไม่ใส่น้ำตาล จะให้เด็กได้ประโยชน์มากกว่า
ครับ โอ้โหช้อนใหญ่มากกระเทียม
ใช่
ปกติกินกระเทียมแต่ว่าไม่เคยกินเยอะขนาดนี้วันนี้เนี่ยแหละเลี่ยงไม่ได้ถ้าเราเขี่ยนี่ก็คือเหนื่อยไม่ต้องกินพอดีกินเข้าไปเถอะ นี่หน้าตาน่ากินมากครับทุกคนบอลได้มาแล้วอันนี้เป็นหมูกระเทียมไข่ดาวและอันนี้เป็นไก่กระเทียมไข่ดาวราคาเท่ากันนะครับผมที่จริงอ่ะ30 บาทแบบไม่มีไข่ดาวลุงก็คือขายราคานี้มาแต่ไหนแต่ไรแล้วราคาหมูราคาอะไรขึ้นไข่ขึ้นหมูขึ้นแตงกวาขึ้นผักชีขึ้นกระเทียมขึ้นก็คือลุงไม่ขึ้น30 บาทแล้วเทียบกับปริมาณคือให้เยอะมากอยู่นะก็คืออิ่มเลยอ่ะเนี่ย40 บาทเห็นเขาบอกกะเพราเนื้อก็เด็ดเดี๋ยวเราขอชิมอันนี้ก่อน อร่อยจริงว่ะ หมูเขาอ่ะจะไม่หวานเลยแบบที่ป้าบอกจะติดเค็มนิดๆแต่ว่ากินกับข้าวก็คือลงตัวอร่อยกระเทียมกรอบมาก
จริงๆมันไม่ได้มีอะไรพิเศษเลยนะ
ใช่ฝีมือล้วนๆ
ฝีมือล้วน
หมูกระเทียมไก่กระเทียมต้องกินกับ ซอสพริก
อย่าบอกนะ ลูกค้าเข้า
ไม่มีนิดเลยโอ๊ยไม่ใช่ ไม่มี
ไม่มีแต่เข้าได้ ถ้าอยากให้เราใส่ซอสอื่นก็เข้าได้
ใช่อย่างที่เราใส่ซอสเองเนี่ยใส่ปลาร้าใส่อะไรได้หมด คือเหมือน มันหอมกระเทียมอ่ะแล้วแบบมีกระเทียมที่กรอบกับกระเทียมที่ยังไม่กรอบสองแบบปนกัน มันก็อร่อย
คือมันได้ texture เคี้ยวกรึบ
ลุงครับถ้าสมมุติว่า ไม่ค่อยชอบกระเทียมเยอะอะไรเงี้ยบอกใส่น้อยลง
ได้ไม่ใส่ก็ได้ใส่ก็ได้
ได้ ไม่ใส่เลยก็ได้ แต่มันถ้าไม่ใส่มันก็ไม่ใช่หมูกระเทียมนะ
ก็เป็นหมูทอด
หมูทอดธรรมดา
ทอดเฉย
แต่ว่าใส่เหอะกระเทียมอะอย่างที่ป้าบอกมีสรรพคุณแบบช่วยเรื่องอะไรก็ไม่รู้ search Google เอาแล้วกันนะมันไม่รู้อะ
เกิดมาแล้วเด้งเลย
เนี่ยช่วยเรื่องตรงนี้ กินไปกินมาจะหมดแล้วนะ
หิวอะ
ไปชิมไก่กระเทียมบ้าง ดูดิพูนๆกระเทียมพูนๆดูดิ อร่อยเหมือนกันเลยแต่ว่า ส่วนตัวว่าหมูกระเทียมชูรสชาติได้ดีกว่า
texture ของหมูมันดีกว่า
มันดูเคี้ยวอร่อยกว่า
ไก่มันแห้งใช่ไหม ก็หมอแล้วนี่กิน
อกไก่ไป
อร่อยมากเลยแล้วแบบเนี้ย สั่งกลับบ้านมาก็ยังอร่อยแต่ว่า แนะนำให้กินที่ร้านน่าจะอร่อยที่สุดเพราะว่ากระเทียมมันยังคงความกรอบได้อยู่
ไหนบอกว่าจะมากินแค่หมูกระเทียม
คุณป้าบอกว่าต้องสั่งกะเพราเนื้อคืออร่อยเด็ดเหมือนกัน
The best
ไข่ดาวนี่เราเอามาโปะนะฮะ แค่กะเพราเนื้อเนี่ย45 บาทเดี๋ยวเราลองชิมเลยแล้วกัน หอม
มองก็มองไม่เห็นแล้ว
แล้วก็เงียบไม่ตอบไม่
ประมวลผลอยู่ใจเย็นนี่ รสชาติแบบดีไม่ต้องใส่แบบน้ำปลาพริกหรือพริกน้ำปลาเพิ่มเลยอะปกติเวลาบอลกินกะเพราหรืออะไรเงี้ยจะใส่ช้อนต่อช้อนเลยนะอันนี้แบบไม่ต้องปรุงอร่อยแล้วจริงๆรสชาติมันกลมกล่อมแล้วอะมีทั้งเผ็ดทั้งเค็มทั้งหวานหวานเบาๆนิดๆ เวลาเราชอบอะไรถูกปะเราก็ หวนที่จะกลับไปหาเขาไม่ได้เว้ยนึกออกปะ
นี่คือเรื่องอะไร เรื่องอะไร
ข้าว
อ๋อเรื่องข้าวนะ หมายถึงข้าวนะ
หมูกระเทียมไข่ดาวนี่อีกแล้ว เด็กเทพอ่ะอันนี้
บอกเขาเลยว่าอร่อยไหม
กินแม่ม.1เลยฮะ อร่อยจริงว่ะ ขายกี่โมงถึงกี่โมงครับลุง
ตั้งแต่6 โมงเช้ายัน3 โมงเย็น
โอ้ปิดเร็วนะ
ของมันหมดอ่ะขายดีก็ต้องปิดดิ
มีหน้าเข้าใจทำไมเด็กโดดเรียนมากิน
บ่าย 3:30มันยังไม่เลิกเลยไงเข้าใจป่ะก็เลยต้องโดดมากินก่อนแล้วค่อยไปเรียนเอ้ยไม่เรียนแล้วโดดเรียนไปเลย
ออกมาแล้ว
อร่อยตามคำร่ำลือจริงๆนะฮะหมูกระเทียมคืออร่อยที่สุดในโลกไหมบอลไม่แน่ใจแต่ว่าความอร่อยแล้วก็ราคาความคุ้มค่าคือคุ้มค่ามากแล้วก็อร่อยด้วยแล้วก็30 บาทเองอะทุกคนคือใครที่ยังไม่เคยชิมบอลแนะนำเลยเนี่ยลุงหม่อม search มาได้เลยลุงเทพศิรินทร์ หมูกระเทียมอร่อยที่สุดในโลกปักหมุดมาได้เลย แล้วก็เนี่ยขับมาจอดข้างในคอนโดตรงนี้ได้ลุงบอกว่าจอดได้ หรือใครที่แบบไม่สะดวกเข้ามาจอดตรงนี้หรือมาไม่เป็นนะจอดวัดเทพได้เลยแล้วก็ลุงเปิดตั้งแต่6โมงเช้าเลยปิดประมาณบ่าย 3อร่อยจริงๆครับทุกคนเนี่ยต้องซื้อกลับไปฝากที่บ้านละก็วันนี้ไปก่อนแล้วครับทุกคนใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยคลิปหน้า
ใครมีร้านหมูกระเทียมร้านไหนก็ให้มาแชร์กัน
ใครคิดว่าเทพมากกว่าลุงเทพเจอได้บ๊ายบาย
บ๊ายบายเดินกลับบ้านนะ
ครับ